คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงจิตใจเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีดูอย่างเดียวพอนะจ๊ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับ NASA หกหนึ่งเก้า เว็บไซต์เดิมพันคาสิโนออนไลน์เต็มรูปแบบนะครับเว็บเดียวครบจบทุกอย่างทั้งกีฬาคาสิโนสล็อตนะครับ นี่เลยสล็อตก็มีมากมายหลายค่ายนะใครสนใจสมัครดูใต้คลิปนะครับอยู่ในคอมเมนต์ปักหมุดจัดมาให้เรียบร้อยละ มาคลิปนี้ ทุน หกพัน จัดกันไปที่ ที่ Lucky Neko แล้วกันมา ตามล่าแมวกวัก แมวกวักนำโชค จัดไม้หนักกันเลยแล้วกันนะครับพันห้าเผื่อแตกไม้เดียวเลิกขอกำไรพันเดียวพอไม่โลภ โลภเมื่อไหร่แม่งหมดตูดเมื่อนั้น จัดไป แมวเหมียวเหมียวไม่มาสักตัว มาสองพร้อมด้วยพัดดอกนี้โบ๊ะเข้าไปก่อนห้าเจ็ดหก ยังแจม เจ สาม J ใช่ไหมยังแจม ไหลเปล่าข้างหน้าว่ายังไงอื้อหือจบเฉย big win ไปก่อนนะครับหกสามหกอันนี้แค่คูณหกอันเนี้ย ไหลๆไป อย่าเพิ่ง ใจเย็น คูณแปดนี่ครับ อืม สิบหนึ่ง เอ หนึ่ง ฟับแม่งเป็นคิวเฉย สี่รอบคูณแปดเหมือนเดิมแมวไปไหนวะ เอ้ยเขาปั้นเออพัดต่อนี่ครับ พัดตามกันมาเยอะๆเอ้ยซูชิต่อแน่นอนจังหวะนี้ บึ้มบั้มสบัมเฮ่ไป เค สอง เจ สอง ลงมา เออ พัดสามมาดิ ฟึบ big win อีกห้าหกศูนย์แต่ยังขาดทุนอยู่ รอบสุดท้ายอย่าว่าวได้ไหมนั่นไง เจ็บแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ไปกันต่อครับพันห้าพี่ว่าไง ห้าตัว อืม เค สอง เจ สอง มา ไหลๆโหดๆแมวสี่ตัวเสียดายว่ะไม่มี A ข้างหน้านะ แน่นๆไปเฮ้ย เฮ้ยอย่ามาแต่แมวเอาเงินด้วย คูณสิบสี่แล้ว อาการไม่ดี อาการไม่ดีเออ เขาปั้นสอง อือเคแม่ง ไปโผล่แถวสามเฉย เจ สาม เค สอง ฟับไม่ได้ ห้ารอบคูณยี่สิบ หนักๆไป โอ้ กริบ เงียบกริบ โอ้โห ว้าวรัวๆคูณสามสิบเพื่อไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ ต่อเนื่อง ทุน หกพัน นะ เอาดีๆนะ อืม มาดีมาดีซูชิหนึ่งนั่นแหละไปต่อ ซูชิหนึ่งมา อึ๊บไปลงสอง ไหลๆไปสวยเก็บเล็กผสมน้อยไปนะครับสิบหนึ่ง แมว แมวมาจริงๆแต่ไม่ได้เงิน เอ้ย หกรอบ ดีๆโอ้โห ซูชิแถวสามไม่มีว่ะ คิวไม่ได้อีก J เออ เค สองได้ไหม กองอื้อหือ เกือบดีเกือบดีอีกสามรอบเน้นๆ ขอเน้นๆคิวไม่ได้ K โอ้โหโคตรเบาเปลี่ยนเป็นข้าวปั้นได้เปล่า ฮึบ A เออได้อยู่ข้าวปั้นแถวสี่ลงมา ดำดำต่อเนื่องไหลๆนะ โอ้จบเฉย สี่ร้อยแปดสิบนะครับอีกหนึ่งรอบ น่าจะว่าวอ่ะรอบสุดท้าย มันเป็นสเต็ปของมันอยู่แล้วนะเกมนี้ ขาดทุนอีกเหมือนเดิมอะไรวะ รัวๆกันไป ห้าตัวอีกแล้ว อืม เค สองแมวไปไหนหมดวะ มาแล้วหนึ่งตัว แล้วก็เงียบ สนิท โอ้โห โอ้โห ใจเย็นใจเย็นเพิ่งได้สี่บาท โอ้ยับเยินป่นปี้ สองรอบสุดท้ายครับ เออ โอ้ เจ สองมาเหอะ ฟ้าฟ้าโอ้ม่วงมาเลยมึง รอบสุดท้าย เฮ้ย เขาปั้นสองได้เลิกเลยกู อึ๊บโอ้โห โคตรเยอะ เสียดายว่ะเนี่ย มันเยอะอยู่นะ ห้าตัวอีกละห้าตัวทีไรแม่งเกลือทุกที ไป แมวมาสองสวย เขาปั้นสองพันหนึ่ง เคอือหือ แมว แมวมาสามนี่ครับ ตัวคุณเริ่มมาแล้วนะเข้าได้แล้ว พักก่อนแมวพักก่อน เอ้ย scatter แถมเปล่า แต่เออแบบนั้นมาเฉย ไม่แตกไม้นี้มันจะแตกไม้ไหนวะ มาอีกตัวหนึ่งอือหือห้าตัวนี่ครับ ฟรีในฟรีจัดไปดี แน่นๆไปโอ้พัดแถวสอง เนี่ยเนี่ยพอรอบมันเยอะแม่งก็ว่าวเยอะนะ ดูมัน เอโอ้โห มึงมาแต่แมวเลยคราวนี้ เออกว่าจะเข้าไปไงวะ เออยังได้อยู่ โคมไฟหนึ่งแดงๆกลิบ บิ๊กวินห้าเจ็ดสองนะครับอีกสิบสี่รอบนะ แต่รอบมันเหลือเยอะๆอย่างนี้มันจะว่าวเยอะ เออ เอ หนึ่ง ไหลไป อึ๊บ เออ เอ หนึ่ง ลงมา สิบเอ็ดรอบอย่าบอกว่าขาดทุนนะมึง คูณสามหกแล้วนะ เฮ้ยพัดโอ้โหพัดโคตรเยอะเลยว่ะข้างหลังแต่มันคงไปไม่ถึง เบามากอะแตกเบามาก แล้วไม่ค่อยเข้าด้วย ว่าวรัวๆสิบโอ้ เพื่ออะไรเนี่ยแถมมาเพื่ออะไรวะ ดูมัน เจไม่งั้นก็เข้าปั้นสิบอะไรอยู่เนี่ย สองรอบสุดท้ายครับคูณห้าสิบสอง เออ เอาหน่อยโอ้โหเขาปั้นสองขอร้องละเพื่อนลงมาอื้อหือ กำไรอยู่หรอกแต่ว่ามันมันน่าจะได้มากกว่านี้ป่าวะ รอบสุดท้าย เรียบร้อยว่าวแน่นอน คูณห้าสิบแปดนะครับ ไม่ไหวว่าหัวอุ่น สามพัน จัดไป มาแล้วหนึ่งตัวดีๆนะเพื่อนไม้นี้ มันหนักอยู่นะ ซูชิหนึ่งเขาปั้นสอง เออเจริญละกู หกรอบคูณหกครับ เจ เจเหอะ เอเออยังได้อยู่เก็บเล็กผสมน้อยไป คิวหนึ่งต้องมาแล้ว แบบนั้น รัวๆไปแต่คูณหกเองว่ะแมวไปไหนหมดวะ โอ้ ห้ารอบ มาอีกสองตัวแต่เหลือแค่สามรอบนี่ครับ แมวโอ้โห สองรอบสุดท้ายเอาหน่อยครับ เข้าหน่อยครับอือหืออย่างเกลือ พัดเออ ดอกนี้ล่ะมึง โอ้ยโล่งเลิกแล้วนะครับ โอ้ยเกือบไม่รอด โอ้ย กำไรเจ็ดร้อยพอแล้วเหนื่อยมากนึกว่าจะไม่รอดแล้วนึกว่าจะหมดตูดแล้วนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับส่วนใครมีเกมอะไรแนะนำคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะ ถึงจะกำไรไม่เยอะแต่ก็กำไรนะครับได้แล้วก็เลิกแค่นั้นแหละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย